กราบสบายดีและสวัสดีเบิร์ดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาบัวก็มาหาน้องธงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าน้องบ่สบายนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็สาบัวก็ถือโอกาสมาเยี่ยมมายามน้องพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สาบัวก็ฮอดเฮือนชานของน้องธงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ก็ยังบ่เห็นน้องนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็น้องไปอ่า ทางบ้านใหม่ผู้ใดพ่อแม่พี่น้อง ก็โทรหาน้องแล้วเนาะก็น้องก็ ไก่สีมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ รอถาน้องแหละ ก็รอน้องอยู่พ่อแม่พี่น้อง ก็ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมน้ำสาบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องกะทางน้องก็ได้มาพอดีเนาะสบายดีน้องทง
โดยสบายดี
สบายดี มาแต่เอาถังบ่
โดย
เดี๋ยวอันนี้ของผากเด้อนุ่ม
โดยขอบใจ
ได้ยินข่าวข่าวว่าบ่สบายบ่
โดยก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
อืมเอามาใช้ยังบัดนี้
อันนี้เอามาใส่แช่เครื่อง
ใช้เครื่องบัดเฮาสิซักเนาะ
โดย โดย
บ่ใส่ทองสีอะเนาะ
อืม
สุดสีแล้ว
ใส่น้ำเลย
อืม ก็ถือว่าสร้างเพิ่นไปพุ่นแล้วน้องสิเฮ็ดหยังบัดนี้นะ
ก็เฮ็ดเวียกแถวนี้แหละมีหยังก็เฮ็ดไปก่อน
เผาถ่านบ่
หาสร้าง
อืม
ก็สร้างอันถ่านมันก็บ่มีไม้นี่แหละ
ยากไหม
โดย
อืม
แถวนี้เด้สะน้องธงเพิ่นบ่ให้บ่
คานำไม้อยู่
แถวป่านี่เพิ่นให้ตัดอยู่บ่ให้ซื้ออยู่บ่
ก็บ่ได้ให้ตัดเดะแถวใกล้นี่คันว่าไม้น้อยๆนะเพิ่นให้ตัดอยู่แต่ว่าไม้ใหญ่นี่ตัดบ่ได้
เออ
มันของของเพิ่นเนาะ
เออ
โดย
มันก็อนุรักษ์ไว้ให้มันใหญ่มันสูงเนาะ
แม่นแม่น
มีคุณค่าแบบคือมื้อนี้คือว่าเนี่ยไม้ตอกมัน ต้องได้ซื้อได้แลกกัน คือตะกี้เนาะ
เอาหมั่วเลยก็บ่ได้แล้วเนาะ
แม่น เจ้าก็สิเริ่มถ้าว่าเช้าขายได้คักได้สิเริ่มเฮ็ดทาน
โดยก็
อืม
มื้อเช้าไข่ก็สิหาไม้ก่อนแหละตอนนี้ก็มัน
อืม
หาไม้
โดย
อืมไปเอาทางใดกันแน่
ก็
ปกติ
หาแถวเขาดุดนี่แหละคือว่าเห็นเขาดุดอยู่แถวพุ่น
โอ้
ไปชื่อเอาบ่บัดนี้
ก็ตัดเอา
คนงาม
อืม
<laughs> โอ้ทรงผมงามขนาด <laughs> อิน ตะกแตนสนลาท่านได้มัน
ไผน่ะ
น้องนะตี
อืม
เออ
พื้นไผก็ยังบ่ได้เอาเข้าบ่ ยังโดนอยู่
โดย ก็ยังบ่รู้คือกัน ช่างมันก็เลยเลื่อนไปเฮ็ดทางนั้นก่อนนะ
อืม
พักอยู่บ้านใหม่เจ้าได้หดอยู่บ่
มันยังบ่มีไฟฟ้า ก็ไปฮอดแล้วเช้านี้
โอ้ไปตอนเช้าตอนแรงเนาะบ่ออกเลยหรือยัง
โดย ก็เริ่มออกแล้ว
โอ้อันนี้คือสวนป้าดุงบ่นี่นะ
โดย
เออเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ อืม
มีเป็ดมีไก่เข้าบ่นะคือเฮ็ดอันทีจ้ะ
บ่มีไก่จักโตเลยเดี๋ยวนี้
อืม
เป็นจังไดมันตายบ่
ไก่ก็ตายเบิดแล้ว
ตายห่า
โดย
เอ้าคือไวแท้เนาะเฮ้ยปกติมันก็เดือนสามแน่เนาะ
อืม ก็มีงัวมีควายเข้ามาบ่คือเฮ็ดคักแท้
อืม
ก็มันก็มีควายเขาปล่อยทั้งแบ้พู้นแหละแบ้อันน้องปล่อยแถวนี้เด้
อืม
ปล่อย
อืมมันหมุนเนาะยันหมุน
ให้มันลอยกินหญ้า โดย
ทวงเทียมแตงโอ้ยของหมักเลยแหละเบะ ตะลายได้มันนี่ปลูกไว้นี่ถ้าได้พ่อเลยโอ้ยกินเลยแหละ ความเป็นภูมิหลอกออกเนาะ เริ่มออกหลอกแล้วมันแตงเนาะ
อยากได้เนาะ
ยังอยู่ชมผมน้องวะ
บ่อันมันมืดได้จ้ะนวล
อืม
มันมืดข่อยก็เลย
บายดีบายดีไปไหน
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้อง้ธง
โอ
ก็ยัง
ยังบ่ได้กินเนาะ
โดย
บ่ได้ชื่อข้าวอะ กงมาให้น้องธงเนาะ
<laughs> เออรู้จักได้ว่าเออบ่ได้ทายเพิ่น บ่ดีเพิ่น
พากันไปไสเด้นะ
จะกินค้ามมาเถอะ
ทางทางน้องก็บ่ได้เผาถ่านบ่ น้องราตรี
แต่ว่าเพิ่นเผาอยู่เดะเพิ่นมาเผาถ่านแล้วนี่
อืม
อ่านไทยบ่น้องละตีบ่
โดย
เอา
ถ้าว่าทางน้องบ่ได้เผาทางน้องก็อยู่เฮือนนะเนาะ
โดยมันก็อยู่เรือนใหม่เพิ่นพู้นแหละ
อืมทางอ้ายเพิ่นได้มาแล้วบ่
ทางอ้ายเพิ่น เหมือนไปอั่นปลูกหมากถั่วอยู่แถวบ้านบ่ได้ยิน ได้ยินอ้ายเพิ่นเว้าอยู่กายไป
อืม
บ้านไหน
ถาม ก็แถวบ้านโคกพู้นแหละ
เอ้า
อืมเราบ่ได้มาพี่เลยเนาะ
โอ
เกี่ยวข้าวแล้วก็คือปลูกถั่วเลย
้ ย่านแบบปลูกหมากโมหมากแตงอยู่แถวบ้าน
ช่วยกับเจ้าเนาะ
มันมีน้ำใสห่วยเด้ ใสห่วยบ่ขาดเนาะอาจสิแม่นว่าช่วงนี้มันก็ผู้คนมันก็เริ่มปลูกหมากแตงถั่ว
แม่นแม่น
หมากสิโรสลีหั้นนะแตงโมแตงโมไว้ขายช่วง
ทาง
เดือนหนึ่งเดือนสองเนาะ
ทางน้องก็บ่ได้มาเผาถ่านเนาะ
แม่น
ไปน้องราตรีเผา
เกี่ยวข้าวได้เฮ็ดหมากโมต่อนะประมาณนี้แม่นบ่
ถ้าเผาถ่านนี่เผาผู้เดียวบ่หรือว่าเผานำ กับเจ้า
ก็เผาคนเดียวนี่แหละ
อืม
เอาน้องๆได้ชะน้องโทรมาหาอยู่บ่
น้องๆก็เข้าไปโรงเรียนช่วงนี้ก็
อืมเจ้าได้ได้เมื่อหาเพิ่นอยู่บ่
ก็เที่ยวไปรับไปส่งเพิ่นอยู่เช้านี้ก็ไปส่งน้อง ผู้ชื่อลินน่ะ
โอ
ไปส่งไปโรงเรีย้นขามาเพิ่นก็
อืม
มากับเอื้อย
โอ้
ขามาเพิ่นย่างมาบ่
เพิ่นมาอั่นหาเอื้อยเพิ่นอยู่หม้องเฮ็ดเวียกนี่เด้ก็ทางเดียวกันแหละ เส้นเดียวกันเลย
โดย
ก็บ่ได้ไกลกันปานใดดอกกับโรงเรียน
บัดแม่เจ้าก็บ่ได้ไปชงบ่บ่ได้ไปชงลูกบ่
ก็บ่ได้ไปส่งแหล้วเราก็ขับรถบ่เป็นเด้
บ่
อืม อยู่อยู่บ้านในบ้านบ้านธาตุนี่นะบ่
โดยก็แถวนี้แหละก็ทางไปทางเดียวกันเลย
อืม อืมมีน้องจักคนอยู่กับแม่
อยู่กับแม่เดี๋ยวนี้บ่แม่นอั่นสามสามคนทั้งอั่นลูกพ่อใหม่ผู้หนึ่ง
อืมใหญ่เบิดเลยบ่
ก็
คือว่ามีแต่ผู้น้อยเอ้ยเห็นมื้อนั้น
ก็มีมีผู้น้อยนำผู้ใหญ่ก็มีแต่ลิ้นแล้วก็แลนี่แหละใหญ่กว่าหมู่แหละ
อืมน้องติดเจ้าบ่
โดย
โอ้
นั่นแบบน้องแท้ๆเนาะ
ผู้ชายแล้วบ่
โดยผู้ชายก็อั่นยังน้อยอยู่ผู้ชายนะ
อืมถือว่าเจ้าก็ไปรับไปส่งน้องเนาะเป็นห่วงเป็นใยอยู่
โดย โดย
เฮ็ดได้เนาะเพลงกันเอาไว้เอ้ยน้องกันได้เฮ็ดได้ซะ
โดย
อยู่ห้องหยังแล้วห้องปหนึ่งปสองบ่
ก็ลิ้นน่ะอันนั้นเรียน ป. สี่ มีแต่น้องลิ้นนี่แหละไปไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้
โดย
ก็น้องแลก็ขี่รถถีบไปไปเวียก
เจ้าจบห้องหยังซะ
ห้อง ป. สามแต่บ่ค่อยบ่ค่อยได้เป็นดอก
ห้องปสาม อืม
พออ่านออกอยู่ติ
โดยสบายดีเอ้ยนวล
อ่านก็บ่ออกปานใด
โดยสบายดีเช่นกันเด้อ
โดย
ให้น้อเห็นหน้าเห็นหนวดมาสบายดีอยู่พี่นะ
สบายดี
ดีสบายดี
โอ้สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
มาจากไสน้อ
เอาบังลำไปแป้ง
อืมมันเป็นหยังนะ
เอ้า เป็นจังได
มีแตอยู่ของวาจันนะมามอบให้แล้วมันเพ่แล้วจะไปแป้ง
อืม
เอ้าคือยังใหม่ๆอยู่
ยักษ์อะไปแป้งอยู่แล้วสิ
เอามาจากมื้อแล้ว
มาลายมือแล้ว
ประมาณได้บ่อาทิตย์หนึ่ง
ได้
โอ้เจ้าต้องอันมีอันเพชรเว้าจันบ่เจ้าโทรหาเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นไปเปลี่ยนทางห้านอาจจะได้ได้เพราะยังยังใหม่อยู่เด้น่ะ
ยังใหม่อยู่จังวะ
แม่นแม่น
เวลาเวลาเฮาออนเวลาเปิดมันเนี่ย
เป็นจั่งใดบ่มีเสียงเลย
อืม
หรือว่าถ่านเบิดบ่
บ่ฐานก็ซื้อใหม่ใหม่
ใช้ถ่านหรือว่าเสียบไฟฟ้า
ใช้ฐานเนี่ยนะสีฐาน
โอ
อืม้
โดยจันก็โทรหาทางว่าจันเพิ่นอาจจะไปเปลี่ยน
โทรหาแล้วแต่ว่าเพิ่นค่าเวียก
เอ้าจังได๋ซะจังสิฮู้ว่าบอนเปลี่ยน
อืม บ่แม่นเจ้ายูนมันบ่
บ่นะบ่ได้ลงมันบ่
บ่ได้ตกโสตกเถียงติตกเฮือน
บ่ บ่
เออ
เจ้าลองเอาสายอันนี้นะบ่สายนี่มัดเท่านี้แหละนั่นนะบ่
ได้แล้ว
หากบ่มีเสียงเลย
มันเป็นจังไดเปิดใหม่เบิ่งดู
อืมไม่ว่ามันเป็นสีแดง
ไม่มีเสียงเลย
มันมีเสียงเลย
อืม
อืมหรือว่าไผอ่อน
จักยังบ่ฮู้ใช่ว่า
ถ่านเจ้าใช้ถ่านลองใหม่ๆเบิ่งดูแกะออกมาจากกล่องลองใหม่
ยันเครื่องใหญ่
ว่าทะเบียนสถานมันไม่ถ้าใช่แล้วเปิดไปสักพักแล้วมันก็หยุดเองเลย
เบิ่ง
อืม
หมดเองเลย
หรือว่ามันกินไฟแก่
เนาะหรือว่าหมอไผ่ชะหมอไผ่มีหมอไผ่เนาะ
แม่น หากอันอันนี้บ่แม่นสากเกี่ยวกับไฟฟ้าบ่ได้เนาะ
บ่
โอ้แบบใช้ถ่านพังธรรมดา
มีแต่สถานนั่นแล้วมันมาอยู่ดีๆว่าเงียบไปว่ะว่าจะไปพังคุดวิดในหนองทุ่งว่าผ่านมันมันมันบ่ได้
เออ
ให้ทางร้านเพิ่นเบิ่งให้เนาะ
ถ้าว่าได้ไปทางห้านน่ะสิเปลี่ยนบ่ได้เด้
บ่ให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นว่าพฤติกรรมเพิ่นเคยเป็นโทรทัศน์อันนั้นน่ะบ่ละสิบสองหั่น
โอ
อื
โดยไปเบิ่งซะเนาะ
โดย
แต่เทื่อว่ามันเป็นแนวใดเป็นแก้ให้ได้ก็แต่เทื่ออาจจะพังได้ก็มีเนาะ
โดย โดย
เออ โดยโดยโดย
ทางเว้าจันก็บ่ว่างเนาะ
ยังบ่ว่างอยู่คนนะ
โอ้เพิ่นเวียกงานหลายเนาะ
อ่าโดยอ่าอย่างฉันละเด้อ
หลายบ่อนหลายที่เด้โดย
โดย
อ่าสบาย
โดยโดยโดย
โดยสบายดี
ดี
โดย
สบายดี
อืม ทางหมอจันทร์มามอบให้กับเอื้อยนี่บ่ เอาเพิ่นอยู่ใช่ไหม
โดย เอ๊ะอยู่ในนี้
โอ้ใกล้กับน้องนาตีเห็นบ่
โดย
โอ้ เพิ่นบ่ได้มีลูกบ่
บ่มี
อยู่สองคนบ่
อยู่สองคน ก็แบบหมู่บ้านเดียวกันมาจากเจ้าบ่
บ่คนละบ้านกันเลย
เอาเรามาแต่บ้านไหนซะ
เขาบ่รู้คือกันอันนี้ก็บ่ค่อยบ่ได้ถาม
อืมบ่ได้เอ่อคอยคุยกับเพิ่นเนาะ
อืม
โดย
บ้านเมืองน้อง
โอ้เมืองนองพุ่นน่ะ
บ้านจำบ้านบ้านบ้านชนเผ่าบ้านชนชาติบ้านประโยค
มาไกลเด้อเนี่ย อืม
ปลาไก่แฮ
แล้วคือฮู้ว่าเนาะมี แบบเพิ่นแบบดินว่างเปล่าเนาะ
อืมเออก็มาแบบหมู่ดึงฮู้ฮู้จักฮู้หยังประมาณนี้แหละ กินหืดกินยาแล้วบ่น้องธง กินแล้วยา
บ่มียากิน
เอ้าเบิดยากินแล้ว
เอ้า
โดย
ต้องมีต้องกินเช้าเนาะเช้าเที่ยงแลงกินซ้ำค่ะเจ้ากินยายังล่ะ
เออก็ยาดีไอดีอันเนี้ย
อืม เป็นไอนำบ่เป็นหวัดนำ
โดยก็ไอ โดย
เป็นไข้นำ แม่นบ่เออ
โดย ประสานกันอยู่นะ
จังได้ว่าหากระเบิดมานี่ยาน่ะ
โดยก็หากะเบิดนี่แหละ
เออ คือว่า มันก็บ่ได้แพงปานใดเนาะประมาณอยู่ชาว
โดย
ชาวปลายประมาณนี้แหละเนาะเดือนหันก็ไปเติมหมูน้ำมันกันด้วยกันเนาะ
โดย
โดยประมาณนี้
โดย
<laughs> กินให้เซาซะ ก็สิได้แบบเฮากินต่อเนื่องมันสิเซาไวเด้ถ้าว่าเฮาบ่กินต่อเนื่องก็ขายคืนมันก็อาจสิไข้คืนมาคือเก่า
โดย
เนาะ
โดย
ประมาณนี้ของไข่เฮาน่ะ
หนักกว่าเก่าบ่
ต้องกินแบบต่อเนื่องแม่นแต่ว่าเฮากินแล้วเนาะใกล้สิเซาบัดยาเบิดสินะหยุด ไข่มันก็คืนอีกไปสินะเออเฮาก็ไปตากลมตากแดดไว้นี่มันก็อันตรายคือกัน
แม่นแม่น
แต่ว่าเฮายังบ่ช่วงไข่ โดยก็ประมาณนี้เด้อเอื้อยก็สิกลับก่อนเนาะ
โดย โดย
โดยมาเยี่ยมมายามเจ้าหั่นแหละคือว่าได้ยินทางสามเพิ่นว่าเจ้าบ่สำบายหั้นนะ
โดย
เลยว่าไปหาน้องธงก่อนว่าซั่นนะบ่ได้อันนั้นเอื้อยก็บ่ได้เห็นตั้งแต่มื้ออันนั้นน่ะมื้อเข้ามาหาสร้างเพิ่นนั่นแหละ
โดย
บ่เหงาบ่อยู่ผู้เดียวบัดนี้
ก็เหงาอยู่
บ่ได้คิดฮอดหมู่บ่
ก็คิดฮอดอยู่แต่
อืมทางเพิ่นก็โทรมาดินแหน่เนาะ
โทร โดยโทรเล่นนำกันอยู่
โดย อีกผู้หนึ่งเพิ่นหยังเพิ่นเปิดช่อง YouTube บ่
โดย
แต่
ชื่อหล้า
แต่เจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่
ก็ยังบ่ได้เฮ็ด
อืมหากคิดอยากเฮ็ดอยู่เนาะ
โดยก็คิดอยากเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันยัง ยากกว่าเขาอีกนะ <laughs> อะไรก็
ภาระหลายบ่
โดย แบบ แล่นมาเลี้ยงแบ้บัดแล่นไปพู้น
อืมแบ่เจ้าจักโตนะ
มีสองตัวมันก็มานแล้วมันใกล้สิออกลูกแล้วบ่แม่นเดือนนี้ว่ามันสิออก
อืม
ก็ยังบ่รู้คือกัน
เจ้าชื่อเองบ่แวะ
ก็เพิ่นเพิ่นช่วยตั้งแต่กี้พู้นแหละ ตั้งแต่อยู่ในตูบน้อยอยู่ในนี้
อืม ไผไผซอยนะ บ่าวเตียงบ่สาวบุญ
ก็ ทางผู้ใหญ่อั่นหลายคนก็บ่รู้ว่าเป็นผู้ใดผู้ใดแหน่มันก็
อืม ช่วยกันเข้ามาเนาะ
หลายคนอยู่ โดย
โดยโดย หมู่คู่ก็ไปเบิดได้ <laughs> คนที่เคยปลูกผักปลูกหญ้านำกันเนาะ
โดย โดย
วันนี้ไปตักน้ำใช้สัก เครื่อง
ก็
อยู่
น้ำหนองนี่แหละ
น้ำนอง
โดย
เพราะว่าเฮาก็อาบน้ำนองบ่
โดย
อยู่นี่เฮาบ่ได้บุญกอกบุญหยังเลยเนาะมันเป็นดินดินกับเจ้าเนาะ
โดย โดยดินเพิ่น
โดยโดย อากะบ่รบกวนน้องเด้อให้น้องไปกินข้าว
โดย
แล้วก็กินหืดกินยาทางเอื้อยก็บ่รบกวนสิขอตัวกลับก่อนเด้อน้องหล่ะเด้อ
โดย โดย
โดยสบายดีน้องหล่ะ
โดยสบายดี
จ้า ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็ได้มาแบะมายามน้องธงพ่อแม่พี่น้องเนาะที่อ่าทางน้องบ่สบายนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ได้ยินช่าง ที่ไปหา น้องสายไหมมื้อนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ช่างก็ว่าน้องธงนี่บ่สบายมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาแบะมาเยี่ยมมายามน้องธงเนาะ ก็ได้ซื้ออ่านมมาต้อนน้องนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็น้องก็ยังบ่ได้เผาถ่านพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้เผาถ่านแต่พ่อแม่พี่น้อง ก็รอให้อ่า เช้าไข่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องก็สิเผาถ่าน ระหว่างที่อ่า เฮ็ดเฮือนใหม่แล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนใหม่ก็ยังบ่แล้วสมบูรณ์นะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าพื้นไผ่ก็ยังบ่ได้เอาเข้าเนาะ ก็ทางน้องก็เลยมาอยู่เฮือนหลังเก่าหลังนี้เนาะ ก็ สิมาเผาถ่านนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าทางน้องเพิ่นเซาไข่เพิ่นก็สิเผาถ่านหรือว่าไปหาไม้ หาพื้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่าหาพื้นมาไว้ก่อนแล้วค่อยเผา ถ่านไว้ ตุนไว้ขายแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่ามีคนซื้อทางน้องก็ ไว้ขาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ ถ่านก็ถือว่าแพงพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเนาะสอบละชาวพันหรือว่าชาวปลายพันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า พื้นหรือว่าไม้หายากเนาะ ก็ทางน้องก็ต้องขายแพงไปหน่อยนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ชาวบัวเนาะพอมีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะ ก็สิได้ขอตัวไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี